แน่นอนว่าทุกคนต้องรู้จักกับรถสกูตเตอร์ของ Honda ที่มีชื่อเสียงและขายดีอย่าง Forza 350 แต่ในรุ่น 2026 ที่จะเปิดตัวใหม่ในยุโรปมีอะไรใหม่อย่างไรบ้าง มาดูกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง และมีความรุนแรงอย่างไร เริ่มต้นด้วยเรื่องของดีไซน์รุ่น 2026 ยังคงความเป็นเสมือนเดิม แต่มีการเพิ่มเติมของสีสันใหม่4สีที่จะให้คุณเลือกได้อย่างละเอียดมีสีดำ Pearl Nightstar Black ที่เป็นสีพิเศษสำหรับรุ่น Special Edition มีสีเทา Mat Cynos Gray Metallic ที่เหมาะกับคนที่ชอบสไตล์เรียบง่าย และสีขาว Pearl Cool White ที่เป็นสีขาวเฉพาะที่มีความเข้มข้นและความสว่างที่เหมาะกับคนที่ชอบสีขาวที่ไม่ธรรมดาและสุดท้ายคือสีแดง Mat Carnelian Red Metallic ที่เป็นสีแดงเฉพาะที่มีความเข้มข้นและมีความเป็นเฉพาะของตัวเอง แต่นี่เป็นเรื่องของดีไซน์เท่านั้นมาดูถึงเรื่องของเครื่องยนต์ยังคงเป็นเครื่อง ESP สูบเดียว 330 cc ที่มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบหัวฉีดน้ำมันเครื่องใต้ลูกสูบ ซึ่งช่วยให้มีกำลังแรงม้าสูงสุดมาที่ 28.83 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 31.5 นิวตันเมตรที่ 5,250 รอบต่อนาที มีถังน้ำมันขนาด 11.7 ลิตร ที่ช่วยให้ใช้งานได้ไกลกว่า 340 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าสนใจกันมาก เมื่อพูดถึงเรื่องของช่วงล่างก็ต้องพูดถึงเฟรมเหล็กกล้าแบบท่อเหล็กที่มีความแข็งแรงและความเป็นกล้ายิ่งใหญ่มีโช้คหน้า telescopic ขนาด 33 มิลลิเมตรกับโช้คหลังคู่ที่ปรับ preload ได้ 7 ระดับรวมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมน้ำหนักเบาทำให้คุณสามารถปรับตามความต้องการของตัวเองได้อย่างง่ายดาย ระบบเบรกก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งมีระบบเบรกหน้าเป็นดิสเดี่ยวขนาด 256 มิลลิเมตรกับคาลิเปอร์เบรกนิซิน 2 ลูกสูบด้านหลังมีขนาด 240 มิลลิเมตรกับคาลิเปอร์เบรกนิซินแบบลูกสูบเดี่ยวทำให้คุณสามารถเบรกได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย และมาถึงเรื่องของเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่มีมาให้พอประมาณมี Traction Control ระบบเบรก ABS แบบ 2 Channel หน้าจอสี TFT 5 นิ้ว พร้อมระบบ Road Sync ช่องจ่ายไฟแบบ USB-C ระบบ Smart Key ระบบไฟเตือนเมื่อเบรกกระทันหัน และระบบชิลหน้าปรับไฟฟ้าที่ช่วยให้คุณใช้งานรถอย่างสะดวกและปลอดภัย แต่นี่เป็นเรื่องของรุ่น 2026 Honda Forza 350 ที่จะเปิดตัวในยุโรปก็คงจะมีการจำหน่ายในประเทศไทยในปีหน้า แต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่ชอบรุ่นเดิมและไม่สนใจการเปลี่ยนแปลงของสีก็ไม่ต้องรีบซื้อเลยคุณสามารถรอให้มีการเปิดตัวในปีหน้าแล้วตัดสินใจได้ดีกว่า แต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่ชอบสีสันและชอบการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะคุ้มค่าที่จะซื้อรุ่น 2026 นี้ เพื่อได้รับความรู้สึกใหม่ๆจากสีสันและฟีเจอร์ที่มีมาให้พอประมาณ และนี่เป็นเรื่องของรุ่น 2026 Honda Forza 350 ที่มีความรุนแรงและน่าสนใจอย่างไรคุณคิดว่าจะซื้อรุ่นใหม่นี้หรือไม่ มาถามความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้ คุณคิดว่ารุ่นใหม่นี้มีคุณสมบัติอะไรที่ดีกว่ารุ่นเดิมหรือไม่ มาถามกันและกัน